เพื่อนๆมีอะไรจะถามไหมครับ ว่า เอ๊ะ ร้านนี้มีอะไรนะ มีไอเดียมาจากอะไร ได้ไอเดียมาจากอะไร
ใช่ค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
หือ เออ อ่ะ ถามดู ถาม แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน อ่ะ เจ้าของร้านตอบหน่อย เพื่อนถามว่าได้ไอเดียมาจากอะไร ในการทำร้านนี้ เดี๋ยวกดติดตามให้เขาก่อน กดไลค์ กดไลค์ กนกกร เงียบ <laughs> ตอบไหมครับ จะตอบไหม
อ๋อ เพื่อนบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนค่ะ
การ์ตูน อ๋อ การ์ตูน โอเค อ่ะ งั้นเราเดี๋ยวก็จะไปเยี่ยมร้านต่อไป ร้านไหนดีนะ ร้านปลายแล้วกัน ปลายปลาย อ่ะ ดูปลายปลายสิ ปลายปลายเป็นรูปต้นไม้ อ๋อ เดี๋ยวดูปลายปลายหน่อยนะครับ อ่า ร้านปลายปลายบายพรไพริน ไหนเจ้าของร้านอยู่ไหนคะ อ่า เจ้าของร้านแนะนำร้านหน่อยแล้ว ทำอะไรคะ ร้านนี้
ปลายหลับคาห้องหรือไง
มันอยู่หน้าห้องเนี่ย
<laughs> อยู่หน้า อยู่หน้าห้องครูก็ตีมันได้เลยนะ
อื้อหือ น่าตีจริงๆเลย ถามก็ไม่พูดสักที ขายภาพพื้นหลังปกหลัง อ่า อธิบายเพื่อนหน่อยครับ ภาพพื้นหลังปกหลังเนี่ยของเราเอาไปใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง อ่า เพื่อจะได้สนใจเผื่อจะสั่ง อ่า เร็วเจ้าของร้าน ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาหมิวว่าจะโทรสั่งได้
ทำไมไม่ตอบ อ่ะ เดี๋ยวพูดไปพลางๆก่อนนะครับ ว่าร้านนี้เขาบอกว่าเขาขายภาพพื้นหลังปกหลัง
แล้ว
นะ
ให้พี่ทำไงเอ่ย
อ๋อ อุ๊ย มีแค่นี้เหรอตัวอย่าง
ต้องได้มาเซลต้องได้มาเซล
เพราะว่าพี่ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าพี่จะกลับไปดู
อ๋อ มีแค่นี้เองนะครับ ยังไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูเลย โอ้ คนกดถูกใจเยอะมากเลยนะครับ
ว่าลองลองดูก็ได้
ไม่ต้องดูพี่รู้
แสดงว่าแฟนคลับเอฟ
พี่ยา
ซี เขาเยอะ
ที่แฟนกับน้องคนอ่ะ
อ่ะพรไพลิน ฉันถามเธอสองรอบแล้วเนี่ย
เป็นอันจะรู้เลย
เธอจะพูดกับฉันไหม
เอาถ้าปหนึ่งแล้วเขาพูดกับครูอะไรอ่ะ
หรือเขาไม่ได้อยู่ในห้องนี้เขาเข้ามายัง
ไม่ได้ว่าพี่เตรียมจะย้ายมาเรียนกับครูดาแต่มัน
แต่ว่าพี่ขวัญ
มิสพรไพริน
มาเข้าปสอง
ตอบหน่อยเอาเพื่อนๆจะถามไหมครับ
ที่ พี่เข้าป หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ
นั่นแหละมันเลยทำให้
ปหนึ่งกับปสอง
เพื่อนๆจะถามไหมร้านนี้เขาทำอะไรอ่ะ
ถามว่าถ้า
ถ้าจะซื้อซื้อยังไง ติดต่อยังไง
ไม่พี่ขวัญจะย้ายน้องเหรอ
ไม่เอา
ไปสมัคร
เอาเกรดป
เรียนต่อปหกแล้วไง
ปห้าไอ้ไอ้ห้าเทอมที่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 แหละเขาเกรดนะ
หาไม่เจอก็
เนี่ยนักเรียนน่ะยังเอาชนะตัวเองไม่ได้เลยนะ
ก็เตรียมตัวเลย
ใช่
เลย
เธอก็ยัง
ชั่วโมง
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่
ยัง
ว่า
ได้
ไม่ยังเอาชนะความอายความกลัวไม่ได้นะครับ
รู้อยู่แล้วว่าพี่เปียมาตอนไหน มาไม่ทัน
ต้องกล้าพูดกล้าตอบเนาะ
มันมาเป็นการที่ไหน
เป็นเจ้าของร้านแล้วอะนะครับ
แน่ใจว่ามันตอนตอน
ถ้าเธอยังอายลูกค้าอยู่เนี้ยก็ตายเลย
แล้วแล้ว ต้องใช้ภายในวันไหน
แอดเฟซไม่ก็ add ไลน์ ทำไมไม่พูดล่ะคะ เป็นใบ้เหรอคะ
สามแก
ของเวลานี้คืนนี้ให้กับ
โอ้ย เนาะ
อะไร
ไม่ได้อย่างใจฉันเลย
ที่ไปดูที่บ้าน
เอาร้านไหนอีก
มันขาดกับก้อนหนึ่งใช่ไหม
ตัวเดียวเลยวันหนึ่ง
เอ๊ะ เหมือนจะมีใครนะ
อะไร
ส่งมาอีกคนหนึ่ง พีรพัฒน์หรือเปล่า
น้องๆบอกเอาผมแต่พี่เก้มาที่นี่ฝนฝนไม่ตกเลย
ฉันแบบ
ร้านพีรพัฒน์นี่เขาน่ากลัวมากเลย
แล้วถือแก แล้วฉันก็ลืมเลย
พีรพัฒน์หรือว่าดนัย
ฉันก็นั่งก็ล็อก
หนูก็
เทพ
อยู่
พูดเลยเอาผมแต่พี่เก้ไม่กินบ้าง
ใครยังไม่มีร้านน่ะนักเรียน
พี่เก้ก็จะกินอ่ะพี่เก้ก็คงจะมีว่าเห็นลงในไลน์ว่าอะไร
รีบทำได้แล้วนะ ครูไม่ให้เวลานานนะครับ
กินแล้วก็เลยไม่
ใครไม่มีบอกเลย ติดรอไว้ก่อนนะครับ
พอ พอเราทำงานแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องขึ้นม
ถ้าเปิดมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่อยากเลย
จะให้ไปพรีเซนต์
และ
ได้ยินเสียง
และไม่ต้องขึ้นมสองด้วย
พี่แมนพี่แมนต้องโทรยังได้
ไม่ให้ขึ้น
แกไปกินที่ไหน
นะถ้าไม่ส่ง
ผมแดงอ่ะมาเลยเลย
งานครูประสิทธิ์ครบแล้วก็
เก้แล้วไง อะไร วันนี้กินต้องตั้งเค็ม
ไม่เหมือนเมื่อวานใช่ไหม
ยังคิดอยู่เมื่อวาน
มะมะมะพร้าวไม่เหมือนเมื่อวาน
เอ๊ะ หาของพีรพัฒน์ไม่เจอ
จริงกินแบบลากแบบขนมจีนได้อย่างเดียววันนี้คือแบบตักรีดน้ำมันอยู่แบบเข้มมากแบบมันเข้มข้นแบบเข้มๆไปเลยไง
เมื่อวานมันมีรสเปรี้ยวพี่ยังบอกเลยพี่ชอบที่ว่า
เมื่อวานอ่ะถือว่ากำลัง
เพราะปกติเรากินร้านเขาอะมันจะเค็ม
กินกับข้าวเหนียว
เค็มมากแล้วเค็มแล้วก็เค็มชูรสด้วยอ่ะถูกไหมแต่เมื่อวาน
เหมือนปลาร้าที่เขาปรุงอ่ะ
เมื่อวานมันไม่ได้มีเค็มชูรสแล้วมันไม่ได้มีเค็มเค็มปลาร้าแล้วมันผสมเปรี้ยวคือ
พอด
มันพอีดีอ่ะแล้วทุกครั้งเรากินอ่ะเราจะรู้เลยว่าเค็มชูรสกับเค็มไอ้เนี่ยมีอะไรคือทุกครั้งมันเค็มชูรส
หนูว่าเมื่อวานพอดี ดี หนูก็เลยแบบโอ้ แต่ว่ากินก็ได้จมจมแล้ว อันนี้ของน้องโทเหรอเนี่ย เห็นนางโทรมาหาหนูบอกว่าอ๋อไปกินข้าว
เอาไงดี
อยู่ห้องของข้าว
นะครับ แต่ละร้านคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง มีแนวทาง ที่จะเติบโตไหมครับ รายดงรายได้ ไหนลองมาอวดสิ แต่ละร้านไปถึงไหนแล้ว รวิปริยา เป็นไงบ้าง มีคนจ้างเธอวาดรูปยัง
ยังเลยค่ะ
หรือว่าครูก็จะมีการบวก้เพิ่มเยอะไหมเนี่ย
โอ ย ก็เธอไม่เอารูปโปรโมทลงรีวิวลงเลย
เราก็จะมีอยู่ว่า เช็คชื่อให้ถูกแล้วคำสั่งครูจะมาอยู่ตรงนี้
เขาจะ ส่งเขาจะสั่งเธอไหมอ่ะ
หมายถึงว่า
ก็บอกให้เอารูปโปรโมทได้แล้ว
ใช่เขาจะคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
กฤษดาล่ะครับ เบเกอรี่เป็นไงตอนนี้ขายได้หรือยัง
เปลี่ยน
อวดเพื่อนหน่อยเร็ว
ที่กับน้องมิว
ขายได้กี่ชิ้นแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูร้านกฤษดาดีกว่า
ไม่เดี๋ยวจะลงที่ไม่ไปอยู่แล้ว
ฟิล ฟิลอยู่ไหมครับ ไม่ใช่หลับแล้วเนี่ย
มิวแสดงคนละเกี้ยว
ฟิลอยู่เปล่า
น้องเขาก็มีอ๋อแต่มันม
อยู่ครับอยู่ครับ
เออ
สาม
ฟิลขายได้กี่ชิ้นแล้ว
ยังเลยครับ
ฮะ อ้าว โปรโมทให้แล้วนะ ไม่มีใครติดต่อมาเลยเหรอ แล้วที่บ้านไม่ได้ขายเลยเหรอครับ
ยัง
หรือว่ายังไม่มีใครสั่ง หรือยังไงยังไม่มีใครรู้จัก
หาเปลี่ยนแล้วให้เขาไปหาเปลี่ยน เราไม่รับผิดชอบด้วย
อ่า เดี๋ยวไปดูเบเกอรี่ขนมนะครับ ของกฤษณะ ร้านเขาอ่ะ ของกินเยอะมากเลยนักเรียน นี่นะครับ เมนู มีแบบนี้จริงๆปะ
ครับ มีครับ
มีจริงๆเลยใช่ไหม อืม
ใช่ครับ
ใครเป็นคนทำอ่ะ
น่ารัก
แม่กับ แม่กับคนที่บ้านช่วยกันทำปะ
แล้วนายคุณเสน่ห์
ผมกับแม่ครับ
เหรออืม
แต่แต่การก็เป็นเป็นงานที่เด็กมันดีนะ
น่าสั่งนะนักเรียนเนี่ย กล่องละยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาท
เวลาพี่ดุเวลาพี่ดุเออจัง
สิบห้าบาทถูกๆเลยอ่ะ
จังเป็นเด็กเป็นแมวที่งอนเก่ง
บราวนี่ก็ถูก
หนู หนูจะกินในคาบครูด้วยบอกเลย
อะไรนะ
ทำความสะอาดนี่ที่ก้น
หนูจะแอบเอามากินในคาบครูอะ
อ๋อ ได้อุดหนุนกันนะ กินเองซื้อเอง ขายเอง
ถ้าเราแต่งงานเป็นนะ ก็เราไม่เป็นเรื่องอะไร
เฮ้ย นะครับ ถูกด้วยนะเนี่ย เค้กกล้วยหอมชิ้นละสองบาทนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะสั่งมากินบ้างครับ น่ากิน น่ากินอยู่ น่ากินนะครับ ช่วยกัน ช่วยกันอุดหนุนนะ เพื่อนเราทำนะ ร้านเราเองทั้งนั้นแหละ
ต้องสั่งสอบไหม
เอาไปขายที่โรงเรียนด้วยนะ
แล้วก็ตกลงกันได้มันก็จับใส่นี่แหละ
อืม
แล้วดีแล้ว
จะ จะไปซื้อ
ใช
คื
่
ออะไรครูล้นโรงเรียนหาคนไปคุมแทนไม่ได้
จะเอาอะไรก็ขยะก็ได้
เนาะน่ากิน น่ากินอยู่นะครับ อ่ะ วันนี้จะปล่อยบ่ายสองนะครับ นักเรียนจะได้มีเวลาไปทำ
ครูยาวัฒน์
เพจของตัวเองให้เสร็จ
แกในห้องประชุมกันว่าเห็นกอง
นะครับปรับปรุงรีวิวสินค้า ใครยังไม่ได้ส่งคลิป TikTok ฉันส่งด้วยนะครับ ช่อง YouTube ก็ต้องทำด้วยนะ ทำงานครูประสิทธิ์ไม่ครบครูไม่ให้ขึ้นนะครับ
ลองนี้กัน
อยู่มหนึ่งกับฉันเหมือนเดิมนะไม่ให้ไปไหน
พี่ยังพูดเลยว่า
รักมาก
ที่ที่แจ้งครู ว่าเด็กทุกคนต้องผ่าน
เนาะเพราะนั้น
ไม่มีเก
ใครไม่อยากอยู่กับกับครูประสิทธิ์แล้ว
ด้วยวิธีไหนก็ได้
รีบทำตัวเองให้จบนะครับ
แล้วคุณอย่ามา
อ่า เดี๋ยวจะต้องไปตามไอ้สี่คนข้างนอกแล้วนะฮะเดี๋ยวงานมันไม่เสร็จนะครับ
คุณจะมาห่วงเรื่องสอนหนังสือคุณจะสอนได้สอนเนื้อหาได้แล้ว
ใช่ไม่บอกอยู่แล้วก็ถึงไม่บอก
จะบอกนักเรียนว่า
ความเรื่องเคลียร์งาน
สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ
คนไหนชอบไหมหรือว่าคนหาได้งาน
มสามกับ ปหกเขามาเรียน
น้อยกันกันเบื่อกลัวพอ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียนอยู่ที่บ้านก็เรียนตามปกตินะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยครูอาจจะไม่ให้เพื่อนมาโรงเรียนแล้ว อ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอมีป หก กับม สาม มาแล้วเนี่ย เราจะ เราจะเป็นเหมือนแบบ มาแล้วเป็นคนแปลกหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นเขาห้าม